ตรงนี้ขอให้จับใจความให้ได้ให้สรุปความให้ได้ว่า ธรรมะหรือพระพุทธศาสนานี้มีไว้สำหรับให้เราทำงาน โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ ฆราวาสก็ทำงานของฆราวาส โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ ก็ทำเรื่อยไปจนตลอดชีวิตคือจนกว่าจะพอ เป็นพระก็ทำหน้าที่ของพระทำงานของพระ เรื่อยไปโดยไม่ต้องเป็นทุกข์อย่างเดียวกัน เราก็ได้กำไรอยู่ในตัวคือไม่เป็นทุกข์ สนุกสนานไปเลยในการทำงาน ผลงานก็เกิดขึ้นและจะใช้ประโยชน์อะไรก็ใช้ไป น่าจะใช้ผลงานนี้ก็ไม่ยึดถืออีกเหมือนกัน ก็ต้องไม่หนักอกหนักใจ ท่านั้น ฆราวาสก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมะได้ ฆราวาสก็บรรลุมรรคผลได้เป็นพระโสดาบันได้เป็นพระสกิทาคามีได้ ถึงกับเป็นพระอนาคามีก็ได้ หรือจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้แต่มันจะต้องเปลี่ยนแบบแห่งการเป็นอยู่เท่านั้นเอง เป็นอันว่าเรา เข้าใจ ในข้อนี้ว่าธรรมะนี่มีไว้สำหรับทุกคน ในการทำหน้าที่ของตนของตน โดยไม่ต้องมีความทุกข์ นี่เป็น หลักพื้นฐานว่าไม่ต้องมีความทุกข์ ถ้าการงานสำเร็จ ก็ใช้ประโยชน์ไปตามเรื่อง ที่มันควรจะเป็นแล้วก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ก็เป็นประโยชน์แก่ทุกคน ถ้าเผอิญ การงานนั้นไม่สำเร็จ ถ้าเผอิญการนั้นพลั้งพลาดล้มเหลวขาดทุนอะไรก็ตาม คนโง่เท่านั้นที่จะเป็นทุกข์ ผู้มีธรรมะก็ไม่ต้องเป็นทุกข์นี่ ก็ดูต่อไปว่าทำไมมันจึงพลาด ที่ถูกมันควรทำอย่างไร นั่นความพลาด นั่นกลายเป็นของมีประโยชน์ไป คือกลายเป็นการศึกษาไป เป็นเหตุให้ฉลาดขึ้นกว่าเดิม นั่นความผิดพลาดนั่นนะ มันก็มีประโยชน์มาก มองกันแล้วบางทีจะทำให้ ใกล้นิพพาน เร็ว กว่าไอ้ความสมหวังซะอีก ความสมหวังก็ทำให้ หลงระเริงไป ไม่ต้องคิดอะไรได้ นอกจากหลงระเริงไป ส่วนความผิดพลาดนั่นถ้าคนโง่ผิดพลาดมันก็เป็นทุกข์มันก็ตกนรก ถ้าคน ที่มีธรรมะเป็นพุทธบริษัทผิดพลาด แต่ความผิดพลาดนั้นกลับเป็นการศึกษา เป็นครูบาอาจารย์ สอนให้รู้ความถูกต้อง เพราะเขาจึงไม่มีความทุกข์เพราะการงานผิดพลาด อย่างหนึ่ง แล้วเขาก็ได้ความรู้ใหม่เพิ่มเติมจากความผิดพลาดนั้น ต่อไปมันก็ไม่ผิดพลาดอีก นี่เรียกว่ามันไม่ยึดถือ โดยประการทั้งปวง ทำงานสำเร็จก็ไม่ได้ยึดถือทำงานผิดพลาดก็ไม่ได้ยึดถือ ไม่เกิดความทุกข์ขึ้น ในปริยายไหน ทั้งหมด ถ้ายึดถือก็พูดได้เลยว่าจะมีความทุกข์ทั้งหมดเหมือนกัน คือสมหวังก็ละเริงพอใจโง่ลงไป นี่เป็นความแบกของ รักของพอใจไว้อย่างลึกซึ้งความทุกข์อย่างลึกซึ้งมองไม่เห็น จนถึงกับมี บาลีว่า มีบุตรก็ทุกข์เพราะบุตรมีภรรยาก็ทุกข์เพราะภรรยา มีทรัพย์สมบัติก็เป็นทุกข์เพราะทรัพย์สมบัติมีเกียรติยศชื่อเสียงก็เป็นทุกข์เพราะเกียรติยศชื่อเสียง นั่นโง่ แม้ได้สมหวังมันก็ยังเป็นทุกข์ เพราะมันมีไม่เป็น เรียกว่ามันได้สำเร็จประโยชน์ตามที่มันต้องการมันก็ยังเป็นทุกข์ ถ้าไม่ได้ ไม่ได้ตามที่หวังก็ยิ่งเป็นทุกข์ใหญ่ คนโง่มันก็เป็น คนมีความทุกข์ทั้งขึ้นทั้งล่อง พูดภาษาธรรมดา ทำสำเร็จก็เป็นทุกข์ทำไม่สำเร็จก็เป็นทุกข์ ส่วนผู้ที่เป็นพุทธบริษัทมีธรรมะ ก็ไม่เป็นทุกข์ ทั้งขึ้นทั้งล่องเหมือนกัน สำเร็จก็ไม่ได้ยึดถือ ให้เป็นของที่มา รัดรึงหัวใจ กดทับจิตใจ ไม่วิตกกังวล ไม่สำเร็จพลาดก็ไม่ยึดถือแล้วก็ไม่เป็นทุกข์แล้วก็ถือเป็นการศึกษา นี่คือประโยชน์ของธรรมะ ถ้าพวกคุณไม่ต้องการประโยชน์อันนี้จากธรรมะผมก็ไม่มีอะไรจะพูด แล้วธรรมะก็จะเป็นหมัน หรือว่าพระพุทธเจ้าก็จะเป็นหมันสำหรับคุณถ้าคุณไม่ต้องการอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็คือรู้วิธีที่จะทำให้ไม่เป็นทุกข์ โดยประการทั้งปวง สรุปแล้วคือความไม่ยึดถือ นั้นพระองค์จึงย้ำแล้วย้ำอีกเรื่อยไป สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ขันธ์ทั้งห้าที่ถูกยึดถือนั้นเป็นความทุกข์ คำว่าขันธ์ทั้งห้าในกรณีนี้หมายถึงขันธ์ทั้งห้าที่กำลังสวยงามอร่อยเป็นที่พอใจก็ได้ ขันธ์ทั้งห้าที่กำลังเป็นที่ ไม่สวยงามไม่อร่อยไม่พอใจก็ได้ทั้งหมดเป็นทุกข์เท่ากัน เรา บวช มาคิดดูเราต้องลงทุนกี่มากน้อยในการบวช กระทั่งการมาอยู่ที่นี่ กระทั่งทำอะไรทุกอย่าง ที่เป็นการลงทุน ไหว้พระสวดมนต์ตื่นแต่ดึก กินอยู่อย่าง ที่เรียกว่าคนขอทานอย่างนี้เรียกเป็นการทั้งหมดนี่เป็นการลงทุน จะได้อะไร มันก็ได้ไอ้ที่ว่านี่อย่างเดียว ได้ความรู้ความเข้าใจเรื่อง ที่จะเป็นอยู่โดยไม่ต้องยึดถือ แต่มันแวดล้อมเข้ามาจากทุกด้าน ไม่ใช่รู้ทีเดียวได้หมดทันที เพราะฉะนั้นเราต้อง สังเกตทั้งอุตส่าห์ศึกษาและสังเกตด้วยดีๆ ว่าเดี๋ยวนี้เราอุตส่าห์หนีมา หลีกมา ไม่ใช่พ่ายแพ้แล้วหลีกมา เราหลีกมาเพื่อจะศึกษามันดีกว่าที่อยู่ที่บ้าน หรือไม่ได้บวช มาพบอะไรข้าง เราต้องศึกษาโดยวิธีใหม่ คือวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ คอยมีสติจับฉวย ในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น ถ้ามันพอใจเป็นอย่างไรถ้ามันไม่พอใจเป็นอย่างไร เรามีเวลามีโอกาส ที่จะทำการศึกษานี้อย่างประณีตอย่างละเอียดสุขุมลึกซึ้ง สมกับที่เป็นบรรพชิต ไอ้ระเบียบวินัยทั้งหลาย ที่ต้องปฏิบัติมากมายนั่นก็เพื่อว่า เตรียม ตัวเราเนี่ยเตรียมกายวาจาใจของเราเนี่ยให้เหมาะให้ พร้อม ที่จะเป็นผู้ศึกษาธรรมะอย่างที่ว่ามา นั่นคุณก็ ศึกษาในส่วนวินัยปฏิบัติในส่วนวินัยให้พร้อมเพรียง แล้วมันก็ปรับปรุงเรา จิตใจของเราให้อยู่ในฐานะที่จะศึกษาธรรมะอันลึกซึ้ง คือจับฉวยธรรมะ อันลึกซึ้งเนี่ยได้โดยง่าย จากจิตใจของเราเองในทุกขณะที่มันเกิดขึ้น หรือมันเปลี่ยนแปลงไป